สวัสดีครับ ผมไมเคิลจาก อีซูซุ ครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ส่งท้ายปี มีส่งมอบรถอีกคันหนึ่งนะครับ ก็เป็น MU-X นะครับ คันนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มระบบจริงๆนะครับ จัดเต็มสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สำหรับคันนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลย คันนี้นะครับก็เป็น MU-X ตัว Active นะครับ หรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับ แต่งค่อนข้างที่จะครบมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมทำมานะครับ ก็ชุดแต่งเอยอะไรเอยออปชั่นเอยอะไรเอยเนี่ยเยอะมากนะครับ นะ จะประมาณนี้สวยเลย เดี๋ยวพาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็ติดโลโก้ Redefine นะครับ ตรงรุ่นเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าครับ ก็ใส่ครอบกระจังหน้าเพิ่มเติมเข้าไปครับ ก็จะมีโลโก้ของ MU-X แล้วก็ตัดด้วยแถบสีน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับ อ่ะ จะประมาณนี้ และในส่วนของสเกิร์ตครับ ตัวนี้ใส่สเกิร์ตเป็นสองชั้นของมาสโตะครับ อ่า สีค่อนข้างที่จะตรงเลยนะครับ แล้วก็งาน fitting ค่อนข้างดี ลักษณะสวยงามนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ เห็นไหม สวยไหม โอเค ไปดูในส่วนต่อไปกันเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ คันนี้ก็ได้เลือกในส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นของ Lenso อาร์ ที เอ็ม ครับ รัดด้วยยาง Nitto นะครับ เอส ดี สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด ครับ แล้วก็ใส่เพิ่มในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เห็นไหม สวยงาม แล้วก็ในส่วนของออปชันต่อไปนะครับ ที่จำเป็นนะครับ อย่างยิ่งเลยก็คือในส่วนของกระจกพับไฟฟ้านะครับ อ่ะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เป็นกระจกของตัวท็อปนะครับ ทำสีตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะติดทั้งสองจุด จุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เราทำมาด้วยนะครับ ตัวนี้ และก็เสริมออปชันในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนต่อไปนะครับ คันนี้ก็ได้ติดตั้งแหลกหลังคานะครับ หรือว่าราวหลังคานะครับ เพิ่มเติมขึ้นนะครับ เพื่อให้มันดูสมส่วนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ พอติดตั้งแล้วก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ผมดู ดูแล้วมันดุ แล้วมันหล่อนะครับ เดี๋ยวพาดูอีกทีนึงนะครับ ในส่วนนี้ อ่า เรียกว่าราวหลังคาดีกว่าเนาะ ถ้าแหลกจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่า ราวหลังคานะครับ ตัวนี้ติดเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ ถ้าท่านจะติดแหลกก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ แต่ก็สามารถโหนได้นะครับ ไม่หลุดไม่หลุด แต่ว่าถ้าติดตั้งเพื่อเพื่อขนของอะไรพวกนี้ มันจะยังใช้งานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวนี้ ให้ดูประมาณนี้ครับในส่วนของราวหลังคา ก็เหมือนตัวท็อปเลยนะ คล้ายๆกันเลย ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ สวยงาม แล้วก็พาดูในส่วนของ เห็นไหมคิ้วล้อด้วย เต็มๆด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับ เริ่มต้นด้วยชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับ สีดำเงานะครับ มันตัดกับสีขาวแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นของมาสโตะครับ มันจะยื่นออกมาประมาณนี้ เห็นไหม แล้วก็ในส่วนของคาดเอวนะครับ ตัวนี้เป็นของมาสโตะอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ งาน fitting นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามาสโตะเนี่ยโอเคเลยดีเลย แล้วก็สีค่อนข้างที่จะตรงนะครับ เป็นแบรนด์ที่ไว้วางใจได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้ด้านหลังจะเป็นตัวนี้ครับมาสโตะเหมือนกัน เห็นไหมพาดูอ่ะ สีท่อคู่นะครับ เป็นท่อหลอกนะครับ เรียกได้ว่าตัวเนี้ยจัดได้แบบลงตัวอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของคาดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวนี้กันรอยกันรอยท้ายนะครับ ก็เป็นของแบรนด์มาสโตะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ ภายนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของภายในนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้เลือกเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ คล้ายคลึงกับตัวท็อปนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสีเนี่ยไม่ตรงกับตัวท็อป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ได้ในเรื่องของความสวยงามแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเดินด้าย แล้วก็ fitting อะไรต่างๆ เนี่ยบอกได้เลยนะครับ ว่าใช้ยาวๆ เน้นแต่ของคุณภาพจริงๆนะครับสำหรับผมนะครับที่เลือกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Piano Black นะครับ จากตัวเดิมนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพิ่มปุ่มในเรื่องของการพับไฟฟ้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมที่เราติดตั้งในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าตัวนั้นนะครับ มานะครับ เราก็จะมีในส่วนของปุ่มสำหรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Piano Black ตรงนี้ที่เป็นสีดำเงานะครับ เราเปลี่ยนกับประตูทั้งสี่บานเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ จะได้เข้ากับตัวรถนะครับ และในส่วนของพรมเข้ารูป หก ดี นะครับ ตัวนี้ก็เลือกใช้เป็นสีดำนะครับ ด้ายสีดำนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวพื้นด้านล่างทั้งหมดนะครับ เน้นในเรื่องของการใช้งานโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าด้านหลังนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Piano Black นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ สีดำเงานะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ เพิ่มความสวยงามไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็พรมเข้ารูปนะครับ หก ดี สีดำด้ายสีดำนะครับ นะ ปูในส่วนของที่เป็นกำมะหยี่ทั้งหมดนะครับ ให้ดูว่ามันตัดกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพรมเข้ารูป หก ดี ด้านหลังนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ของเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าแล้วนะครับ ของเดิมเราก็คืนหมดนะครับ ยกเว้นล้อเดิมนะครับ ที่เราต้องเทิร์นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันรอยท้ายนะครับ ด้านหลัง อ่ะ ปิดมาลักษณะแบบนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวไปชมไปชมในส่วนของออปชันภายในกันเลยครับ โอเคครับ ในส่วนของออปชันภายในนะครับ ตัวนี้ก็พวงมาลัยนะครับ ติด multifunction นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับควบคุมเครื่องเสียงสามารถใช้งานได้จริงครับ ส่วนในส่วนของฝั่งขวานะครับ ก็ติดเพื่อให้มันดูเต็มพวงมาลัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในกรณีเปิดไฟตอนคืนเนี่ย ตัวอักษรต่างๆ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ที่ผมไม่พลาดเลยก็ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่ากุญแจเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ผมได้อัปเกรดเป็นกุญแจพับนะครับ ก็คือลักษณะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เห็นไหม Isuzu โลโก้ใหญ่ๆเลย แล้วก็กดที่คำว่า Isuzu เนี่ยก็จะมีกุญแจเด้งออกมา พูดง่ายๆก็คือเป็นกุญแจพับนะครับ แล้วก็อัปเกรดในเรื่องของสัญญาณกันขโมยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งรถเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ไม่มีนะครับ เราก็เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยไปนะครับ กุญแจพับเนี่ยได้ถึงสองดอกด้วยกันนะครับ โอเค ผมลองสตาร์ทให้ดูนิดนึงครับ เอาไฟเข้าแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ Android นะครับ ขนาด เก้า นิ้ว เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน โอเค ปิดเสียงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่ากล้องรอบคันนะครับ กล้องจะมีทั้งหมดทั้ง สี่ ตัวนะครับ ก็คือด้านหน้า หนึ่ง ตัว ด้านหลัง หนึ่ง ตัว แล้วก็ด้านข้างอย่างละตัวนะครับ รวมกันทั้งหมดเป็น สี่ ตัวนะครับ สามารถดูมุมมองต่างๆได้ แล้วก็ข้อดีนะครับก็คือในเวลาแบบเราจอดเทียบฟุตบาทนะครับ เราจะสามารถเห็นได้เลยนะครับ ว่าฟุตบาทอยู่ประมาณไหนเราวางแผนในการจอดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ก็ปกปกป้องนะครับในเรื่องของล้อของคุณนะครับ ที่จะไม่ทำให้ขูดฟุตบาทนะครับตัวนี้ แล้วก็ข้อดีของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของการบันทึกหน้าจอนะครับ ของกล้องทั้ง สี่ ตัวในเวลาขับขี่นะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องไปติดกล้องหน้าเพิ่มเติมเลยนะครับ สามารถบันทึกเหตุการณ์นะครับ ผ่านแฟลชไดรฟ์ทั้งหมดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ memory card อะไรให้มันยุ่งยากครับ เสียบแฟลชไดรฟ์จากด้านข้างได้เลยนะครับ ก็จะมีแฟลชไดรฟ์อยู่ตรงนี้ ใช้งานง่ายครับ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์ หนึ่งช่อง แล้วก็ช่องสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าเครื่องเสียงอีกหนึ่งช่องนะครับ เราก็ใช้ในการบันทึกหนึ่งช่อง แฟลชไดรฟ์ก็หาซื้อค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็ สามารถย้อนดู วิดีโอเนี่ย ย้อนหลังได้นะครับ แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปเข้าคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ สามารถใช้เป็นหลักฐานในการ ดูได้เลยนะครับว่าเราได้เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถกดใช้ดูได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว แล้วก็ความชัดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่า บางทีนะครับ กล้องโรงงานหลายๆรุ่นนะครับ ยังไม่ได้ความชัดขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองของกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็ เป็นมุมมองของ สาม ดี นะครับ ก็คือ สาม มิติ เห็นไหม ปุ๊บ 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 เรียบร้อยครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของภายใน และในสิ่งสุดท้ายนะครับ ที่คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับ ก็คือกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการตอบสนองของการใช้งานในเรื่องของคันเร่งนะครับ ให้แซงทันใจแล้วก็ใช้งานได้ ฉับไวนะครับ มั่นใจในการแซงได้นะครับ ก็คือกล่องคันเร่ง A-Box ตัวนี้ครับ สามารถปรับระดับได้ถึง เก้า ระดับด้วยกันนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าใครอยากลองก็แนะนำเข้ามาลองที่โชว์รูมผมได้เลยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทั้งภายนอกภายในนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นไปเลยถึง สามสิบ มกรานะครับ ให้ถึง สามสิบ มกราเท่านั้นนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง โปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งนะครับ เอาไป หนึ่งแสน ห้าหมื่ มื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกรถพร้อมแต่งนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ออกรถพร้อมแต่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ของแต่งจริงๆก็ประมาณแสนกว่าบาทแล้วนะครับ ลองทักมาถามผมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ดูว่าราคาของแต่งแต่ละอย่างเท่าไหร่นะครับ ออกรถตามเนี้ย MU-X ตัวเริ่มต้นสีขาวมุก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท คุ้มเปล่าไม่รู้นะครับ พิจารณาเอาเองนะครับ แต่ก็มีไม่กี่ที่หรอกครับที่ทำแบบนี้นะครับ ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับ ว่าออปชั่นจุกๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมีหลายๆคนมาบอกว่า เฮ้ย แต่งขนาดนี้ทำไมไม่ออกตัวท็อปเลย ตัวท็อปนะครับ ใช้เงินออกรถประมาณนี้เลยครับ เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ค่าผ่อนนะครับ ค่างวดเนี่ย จะแพงกว่าเจ้าตัวนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ ท่านลองเอาไปคิดกันดูนะครับว่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เนี่ย อ่ะ คิดง่ายๆเป็นเลขกลมๆแล้วกัน สามพัน นะครับ คูณ แปดสิบสี่ เดือนเป็นเงินเท่าไหร่ เราประหยัดไปเท่าไหร่ครับ แล้วออปชั่นที่ใช้ถึงขนาดนั้นไหมนะครับ สำหรับการใช้งานของตัวเองนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากออกรถนะครับ ก็หรือถามรายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งอะไรต่างๆเนี่ย โทรมาที่เบอร์ผมได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หก สามหกสี่หก นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดของแต่งทั้งหมดไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์และเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วเจอกันอีกทีในปีหน้าครับผม สวัสดีครับ